สวัสดีครับ วันนี้มาเปรียบเทียบ ขอบข้างของพระยุค สมเด็จโตกับพระยุคใหม่ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันลักษณะแบบไหนนะครับ ให้ท่านศึกษาเรียนรู้ ขอบข้างของพระเก่าโบราณกับพระใหม่นะครับ ตอนนี้ให้ดูพุทธศิลป์ความงดงามก่อนนะครับ อันนี้ก็คือพระเก่าพระโบราณนะครับทำมาจากปูนเปลือกหอย อันนี้ก็เป็นพระยุคใหม่นะครับ ของวัดระฆัง นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ สามสิบ กว่าปีแล้วครับ ผิวนี่ก็เริ่มจะสวยงามแล้วครับ เส้นซุ้มก็เริ่มจะม้วนนะครับ ที่พระจะผ่านกาลเวลามาได้ร้อยกว่าปีเนี่ย ลักษณะนี้ มันต้องใช้เวลานานมากครับ เนี่ยผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างพระ สามสิบ กว่าปีกับพระ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีขึ้นนะครับ นี่นะครับ องค์นี้จะเป็นพระยุคปลายนะครับ สมเด็จโตสร้างไว้นะครับ นี่อันนี้พุทธศิลป์ความงดงามของพระใหม่ของวัดระฆังนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่ เขาจะทำเอกลักษณ์ไว้ก็คือมีจุดไข่ปลายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ของวัดระฆังนะครับ นี่ เนื้อหาค่อนข้างจะสวยงามเหมือนกันนะครับ พระองค์นี้นะครับ ถ้าผ่านเวลานาน อีกสัก สี่ห้าสิบ ปีนะครับ หรือร้อยกว่าปีเนี่ย ผมกล้าพูดได้นะครับ เนื้อพระเนี่ยจะต้องเหมือนพระองค์นี้ฮะ มีความแข็งแกร่งนุ่มนวล แล้วก็มีการตกผลึก เห็นไหมครับ อันนี้เนื้อขององค์พระเนี่ยค่อนข้างจะมันวาวสวยงามมากครับ พระองค์นี้ก็ทำมาจากปูนเปลือกหอยผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับ อันนี้ผมให้ดูพุทธศิลป์ความงดงามก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบขอบข้างให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นะครับ นี่นะครับ จะเห็นความแตกต่างไหมครับ พระสามสิบกว่าปีกับพระร้อยกว่าปี นะครับ อันนี้คือด้านหลังพระร้อยกว่าปี จะต้องมีความหดเหี่ยวการยุบการย่น นะ วันนี้ผมมาให้ดูขอบนะครับขอบข้าง เห็นไหมครับ นี่คือพระสามสิบกว่าปี มวลสารสวยงามนะครับนี่ วัดระฆังเนี่ยส่วนใหญ่จะผสมมวลสารไว้สวยงามมาก นะครับ นี่พระองค์นี้ถ้า ใช้เวลานานอีกสักนิดหนึ่งจะสวยงาม อันนี้พระร้อยกว่าปีเห็นไหมครับ ความหดเหี่ยวการยุบ ของเนื้อพระเห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ต้องผ่านกาลเวลานานเป็นร้อยกว่าปีนะครับถึงจะเกิดลักษณะประเภทอย่างนี้นะครับ นี่ เราจะเห็นข้าวน้ำมันกังอิ้ว นะครับ มายุคนี้นะครับผสมน้ำมันน้อยไปนิดนึงนะครับเนี่ย สูตรเนี่ย ทำได้ไม่เหมือนวัดระฆังแน่นอน นะครับการผสมผสานมวลสาร หรือน้ำมันนะครับ รับรองว่าไม่เหมือนนะครับ ทำได้แต่ไม่สามารถเลียนแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือผสมสูตรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ที่ผมให้ดูนะครับหนึ่งคือผมไม่ให้ดูตรงนี้ ขอบข้างขององค์พระ นะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูขอบข้าง เห็นไหมครับ นี่คือขอบข้างขององค์พระ นี่คือขอบผ้าใหม่นี่จะคม สามสิบกว่าปียังคมอยู่เลยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นสันอยู่เลยนะครับเนี่ย สังเกตพระนะฮะเวลาเราเจอพระเนี่ย หยิบมาดูให้ดูขอบข้างนี้เราก็รู้ ว่าอายุ ผ่านเวลานานไหมนะครับ แล้วเรามาดูองค์นี้ เห็นไหมครับ ขอบข้างก็จะไม่มีเหลี่ยมแล้วฮะแล้วก็จะมีการยุบ เหลี่ยมสันไม่มีนะฮะเนี่ย นี่คือขอบข้าง เนี่ยพระร้อยกว่าปีครับ ขอบข้างไม่มีฮะไม่มีคมแล้วฮะเนี่ย สันขอบไม่มีแล้ว เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย นะครับเนี่ย ทุกส่วนนะครับ เนี่ยขอบข้างจะไม่มีแล้วไม่มีไม่คมแล้วฮะเนี่ย เนี่ย แต่เราหยิบมาดูพระสามสิบกว่าปี นะครับ ขอบสันยังคมเห็นไหมคมเลยเห็นไหมครับ ยังเป็นเหลี่ยมเป็นสันอยู่ เนี่ยเวลาเราดูพระนะขอบข้างลักษณะนี้ก็จำเป็นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับยังคมอยู่เลยขอบสันนะครับ เนี่ย เนี่ย แล้วเรามาดูองค์นี้ เห็นไหมครับขอบสันนี่มนแล้วฮะไม่มีเหลี่ยม ไม่มีสันแล้วฮะเนี่ย นี่ นี่วันนี้ผมมาเปรียบ
Battery is low.
เปรียบ
Please recharge in time.
นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านด้านข้างนะครับเห็นไหมครับขอบสันไม่มีแล้วฮะ นี่นะครับ นี่ขอบข้างเหล่านี้ต้องมน ไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสัน นะครับ ถ้าเป็นพระใหม่ครับ เห็นไหมครับเหลี่ยมสันยังคมอยู่เห็นไหมครับเนี่ย อืม นี่ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มจะอ่าหมดคมสันนิดๆนะฮะสามสิบกว่าปี แต่ยังยังเหลืออยู่ฮะความคม เหลืออยู่นะครับเนี่ย เหลี่ยมสันยังคมอยู่นะครับ อันนี้ผมมาให้ดูศึกษาขอบนะครับขอบข้างนะ ครับ
Battery is low.
นี่นะครับ
Please recharge in time.
นี่นะครับ นะครับ ก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับการดูขอบข้าง ขอบสันด้านข้างขององค์พระนะครับ นี่ เผื่อท่านเจอพระสมเด็จวัดระฆัง เราจะดูทุกซอกทุกส่วน นะครับ นี่นะครับ นี่คือพระใหม่นะครับ สามสิบกว่าปี การยุบเห็นไหมครับด้านหลังก็ยังไม่มี นะครับ ซึ่งต่างจากพระสมเด็จวัดระฆัง เห็นไหมครับ การยุบเนื้อมันวาว ความห่อเหี่ยวของผิวพระเห็นไหมครับเนี่ย เวลาเราเอียงพระเราจะเห็นฮะ เนื้อหาความเก่าเห็นไหมครับ การยุบของเนื้อพระผิวเนื้อพระครับนี่ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาเรียกเหี่ยวเหมือนปุยเมฆเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนื้อก็จะมีความนุ่มนวลมันวาว ไม่ว่าจะเป็น ส่วนไหนขององค์พระนะครับ เนื้อจะมีความนุ่มนวล คมชัดลึก เส้นซุ้มม้วน ม้วนตัวเนี่ยสวยงาม แล้วพระใหม่ครับ สามสิบกว่าปี เส้นซุ้มยังไม่ม้วนฮะ ยังเรียบตึงอยู่เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย มันต้องใช้การเวลานานมากครับ ที่เขาบอกว่าให้ดูเส้นซุ้ม มีการหดตัวหรือม้วนตัวเนี่ย เห็นไหมครับ เราดูส่วนนี้ได้ฮะ พระใหม่มันจะมีความเรียบ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย เรามาเปรียบเทียบกันดูง่ายๆครับนี่ เห็นไหมครับ เส้นซุ้มยังเรียบ อาจจะมีการม้วนนิดหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับ ม้วนเริ่มม้วนแล้วฮะ นี่นะครับ แล้วเรามาดูพระทันยุคท่านสมเด็จโต เห็นไหมครับ เส้นซุ้มนี่ม้วน ม้วนสวยงาม เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ก็อยากให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ได้หลายรูปแบบ ของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านสร้างไว้ให้เราได้กราบไหว้บูชากันนะครับ นี่ เนี่ยพุทธศิลป์ก็งดงามเห็นไหมครับ นี่ คมชัดลึกนะครับ อันนี้พระยุคใหม่ ยังไม่คมนะฮะ ยังการแกะบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยยังไม่ลึกเห็นไหมครับ ไม่ลึกพอนี่เขาเรียกว่าพระแกะบล็อกพิมพ์ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะไม่คม นะครับ เขาก็เอาพระองค์จริงเนี่ยครับไปทำแม่พิมพ์แม่แบบ ต่างจากพระสมเด็จวัดระฆังเห็นไหมครับคม ทุกซอกทุกมุมคงคมชัดลึก ครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมทำ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้เก็บเป็นความรู้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้เรียนรู้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามครับสวัสดีครับ